สวัสดีครับ พบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับ วันนี้จะพามาในกิจกรรมโปรแกรม สาม วัน สอง คืน เวียงจันทน์วังเวียง มาทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของวังเวียงที่เมืองลาวนะครับ ทริปนี้มีทั้งหมด หกสิบสี่ คนครับ ไปด้วยรถบัส สอง คันนะครับ ก็ สาม วัน สอง คืน เวียงจันทน์วังเวียง พักวังเวียง สอง คืนครับ ไปทำกิจกรรมต่างๆมากมายครับ นี่ครับคือรถบัสที่เราจะไปในวันนี้ครับ ออกเดินทางผ่านจากฝั่งไทยจากหนองคายครับ ข้ามพรมแดนตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวไปยังเวียงจันทน์
สบายดี <laughs> สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขณะนี้นะคะ เราก็จะนำคณะทุกท่านมุ่งหน้าจากประเทศไทยนะคะ สู่นครหลวงเวียงจันทน์นะคะสองฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ที่ทุกท่านนะคะเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยนะคะ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตประชาชนมาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนี้เรามาเป็นคนลาวนะคะ ตอนนี้ทุกท่านคะเราเป็นราชนิกูลนะคะ เราเป็นคนรวยนะคะ ทุกท่านจะมีแต่คำว่ารวยรวยรวยแล้วก็รวยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้น่ะเราจะมาใช้เงินกีบกันนะคะเงินกีบนะคะ ขอให้ทุกท่านแปรผันเป็นเงินไทยร้อยเท่าพันเท่าพันทวีคูณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขอาทิตย์นี้นะคะ
ชอบไกด์อ่ะแต่งชุดสวยดี เป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหม เป็นชุดประจำทัวร์เลย โอเคครับ นี่สวยครับ น่ารักดี เออโอเค นับเป็นจุดเด่นหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของการท่องเที่ยวลาวนะครับ ที่บังคับให้ไกด์ทุกคนนี่จะต้องแต่งชุดประจำชาติของเขาประจำท้องถิ่นเขาเป็นอัตลักษณ์ครับ ความจริงเมืองไทยน่าจะทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีเลย ถ้ามาที่เวียงจันทน์เนี่ย จุดเด่นที่น่าแวะชมอย่างน้อย สาม แห่งครับ คือวัดศรีเมือง ประตูชัย และก็วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ จุดแรกที่แวะพักคือวัดศรีเมือง มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางครั้งนี้ก่อนครับ สวยงามมากเป็นศิลปะของล้านช้างหรือว่าของ อีกหนึ่งจุดเด่นของเวียงจันทน์ก็คือ ประตูชัย ประตูแห่งชัยชนะ นี่คือสัญลักษณ์ของการมาเวียงจันทน์ครับ ประตูชัย สัญลักษณ์แห่งชัยชนะ จากประตูชัยไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะถึงบริเวณที่เรียกว่าสนามหลวง จะผ่านประตูแคนนะครับ แล้วก็จะมี วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์สวยงามมากนะครับ เป็นทรงพระธาตุแบบเดียวกับพระธาตุพนมของประเทศไทยของเรานะครับ สวยงามสง่า ลองชมความงามกับ พระธาตุ หลวงเวียงจันทน์กัน จากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับจะขึ้นรถบัสไปทางทางด่วนนะครับทางถนน ไม่ถึงสองชั่วโมงครับถนนจะเลียบไปกับ เส้นทางรถไฟความเร็วสูง ก็จะถึงเมืองแห่งหุบเขาหินปูนวังเวียง กิจกรรมแรกยามเย็นที่วังเวียงก็คือการล่องเรือหางยาวนะครับนั่งได้ลำละสองคน ก็ลำละประมาณสามร้อยบาทครับใช้เวลาเดินทางประมาณสี่สิบนาที
มาล่องเรือที่แม่น้ำซองที่วังเวียงกันครับ ลำละสองคนสี่สิบนาที โอ้โหบรรยากาศยามเย็น
มาช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยอากาศยังเย็นสบายนะครับค่อนข้างจะหนาวด้วยซ้ำไปนะครับน้ำใสมาก
แม่เรือนี่เสียงไม่ดังเท่าไหร่ คือว่า
เรือจะล่องไปตาม
กิจกรรมร่มบิน
ในคลองแม่น้ำนะครับที่เรียกแม่น้ำซองหรือเอาอาจจะเป็นเรียกว่าแม่น้ำสองจริงๆความหมายคือแม่น้ำสอง
บอลลูน
จะลัดเลาะไปตาม
หรือจะพายเรือแคนูก็ได้
มุมที่มีทิวทัศน์ของ ทะเลแห่งขุนเขาคือเทือกเขาหินปูนที่สวยงามนะครับ สองข้างทางก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่เป็น บ้านเรือนโรงแรมต่างๆครับมีกิจกรรมมีพายเรือแคนู มีเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมร่มบินและก็บอลลูนด้วยนะครับ มากมายครับกิจกรรมที่นี่ บรรยากาศดีมากนะครับวิวก็สวยเห็นเทือกเขาหินปูนอยู่ด้านหลังมีสะพานไม้ซึ่งในประเทศไทยจะไม่ค่อยเห็นแล้วครับสะพานแบบนี้เรือจะลอดสะพานไม้แบบนี้แหละครับโอ้สวยงามแล้วก็เสียวมากสะพาน ค่อนข้างจะแบบพื้นฐานนะครับ ทุกคนก็สนุกสนานกับการนั่งเรือหางยาวนะครับล่องน้ำไม่ลึกครับน้ำตื้นแค่ประมาณแค่เอว สำหรับกิจกรรมที่หลายคนชอบผจญภัยก็จะมีบอลลูนกับร่มบินนะครับก็อาจจะแพงสักนิดสักนิดนะครับประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองก็ลองได้ครับก็จะบินบอลลูนขึ้นไปบนยอดเขานะครับก็มีทั้งวันครับตั้งแต่เช้ายันเย็น กองทัพเดินด้วยท้องครับ คืนแรกพักค้างที่วังเวียงที่โรงแรมระดับสามดาวครับ ก็บรรยากาศดีมาก เช้าตรู่จากตัวเมืองวังเวียงเนี่ยเดินทางต่อด้วยรถสองแถวนี่แหละครับ อีกประมาณสามกิโลเมตรก็ตามเส้นทางลัดเลาะไปตามเทือกเขาหินปูน ก็จะมาถึงบริเวณที่เป็นลานจอดรถไปสู่ถ้ำนางฟ้าจะเห็นเขาหินปูนเป็นเทือกเขาสวยสง่านะครับก็บริเวณนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญของวังเวียงครับถ้ำนางฟ้าทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดเลยแม้แต่สะพานทางข้ามก็เป็นสีฟ้าครับด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำนะครับน้ำใสมาก ยินดีต้อนรับสู่ทางเข้าไปยังถ้ำนางฟ้านะครับ เดินไม่ไกลครับ ทางเดินมาตรฐานไปกันครับ ข้ามสะพานมาด้านซ้ายจะเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่เลยครับ มีห้องน้ำห้องท่าอำนวยความสะดวกอย่างพร้อมนะครับ เดินตามตามเส้นทางมาอีกสักประมาณสักร้อยกว่าเมตร ก็จะผ่านห้องน้ำแล้วไปสู่ทางเข้าไปสู่ถ้ำนางฟ้าครับ ตรงนี้แหละครับคือด่านเก็บค่าธรรมเนียมทางเข้าถ้ำนางฟ้า ด้านหน้าจะมีป้ายบอกว่าเส้นทางเข้าชมถ้ำนางฟ้าเนี่ยระยะทางแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และเดินวนอ้อมด้านหลังถ้ำอีกสองร้อยกว่าเมตร ทางเดินสะดวกสบายนะครับ ก็ผ่านทางด่านเก็บค่าธรรมเนียมอันนี้แหละครับที่ถ้ำนางฟ้าเนี่ยจะมีการทำประตูปิดถ้ำเพื่อควบคุม การเข้าคิดเที่ยวถ้ำเส้นทางเดินเข้าถ้ำจะมีเส้นทางมาตรฐานด้วยทางปูน ใช้ไฟสีนะครับ ตกแต่งเพื่อเกิดความสวยงาม ใส่แสงสีเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นมิติ มีรูปลักษณ์ที่เกิดเป็นหินย้อย มีการติดตั้งไฟส่องสว่างนะครับ สายไฟมีการกันความชื้นพอสมควร แต่มีความโดดเด่น ขัดตาธรรมชาตินิดนึง ก็ถ้าจะสังเกตตามหลักวิชาการคือเนื่องจากถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ถ้าภาษาถ้ำเรียกว่าถ้ำตายแล้วนะครับ ก็ถ้ำที่ไม่เกิดไม่แอคทีฟไม่เกิดหินงอกหินย้อยเท่าไหร่นะ ก็มีการปรับปรุงเส้นทางเดินถาวรได้นะครับ ก็มีรูปลักษณ์การเกิดของมันมีหินงอกหินย้อย แต่ยังไม่เป็นแท่งเสาหิน หินย้อยลงมา
ระยะทางไม่ไกลครับประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับทางถาวรก็ปลอดภัยครับ เหมาะสำหรับเป็น showcase คือถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ เพียงแต่ว่าไกด์ที่นำมาเนี่ยไม่มีการนำเสนอหรือพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับถ้ำ การเกิดหินย้อยการถล่มของถ้ำ ให้มาดูความสวยงามแต่เพียงอย่างเดียว มีการใช้ไฟแสงสี เพื่อให้เกิดมิติ เดินมาประมาณสักร้อยเมตรเศษๆเนี่ย ตามแผนที่บอกร้อยห้าสิบเมตร ตามทางเดินมาตรฐาน ครับ ก็จะปีนบันไดขึ้นสู่ ทางออกปล่องถ้ำด้านบนนะครับก็จะมีปล่องถ้ำ ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วครับ
ระวังทุบหัวนะ
ที่บริเวณถ้ำนางฟ้าก็มีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกว่าถ้ำน้ำเป็นถ้ำน้ำลอดครับ มีกิจกรรมพายเรือแคนูหรือว่านั่งห่วงยางเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรล่องออกมานะครับค่าธรรมเนียมก็ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อคนแล้วครับ ในนี้ก็จะมี ไฟส่องสว่างให้ติดหัวเปียกครับมาที่เตรียมตัวเปียกได้เลยนะครับ เรียกว่าถ้ำน้ำ บริเวณนี้พร้อมครับทั้งร้านอาหารห้องน้ำที่พักผ่อน ด้านข้างๆถ้ำนางฟ้าก็จะมีสถานี zipline นะครับ ก็ต้องเดินปีนเขาขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไปยังสถานี zipline แล้วก็โรยตัวตามเส้นทางสายสลิง ลงมาก็เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณเทือกเขาหินปูนของถ้ำนางฟ้า ใครสนใจก็เพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายอีกห้าร้อยบาทในการ zipline
ออกเดินทางต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะไปยังถ้ำปูคำกับบูลากูน
อีกหนึ่งจุดเด่นของที่วังเวียงก็คือบูลากูนหรือทะเลสาบสีฟ้าใส สีมรกต ความจริงสีมรกตอย่างนี้ก็มาจากเขาหินปูนนี่แหละครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เดินทางออกมาจากวังเวียงประมาณสัก ห้าหก กิโลครับ เดินเข้าไปนิดนึงจะได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำตูมตูมตูมที่บูลากูนนะครับ สัญลักษณ์ก็เป็น คาดว่าจะเป็นปูน้ำตกนะครับ ใครมีแรงดีๆก็มานะครับ ถ้ำปูทองคำหรือปูคำ ปีนขึ้นอย่างเดียว หินลื่นต้องระวัง และถ้ามีไฟฉายก็สามารถเข้าไปในถ้ำลึกๆจนถึงบริเวณที่เป็นโถงถ้ำที่มีน้ำได้นะครับ แต่ถ้าแรงไม่ดี หรือว่ายังสูงวัยขาไม่ดีอย่าขึ้นเลยครับ หินลื่นมาก ไม่ไกลครับ
The the urbex
ทางขึ้นมาถ้ำ
things,
ปูทองคำปู คำเนี่ย
lost places because of the
หนักเอาการอยู่ ครับ
there's so much old stuff,
ปีนมาตามเ ส้นทางภูเขา
maybe some stuff which, which is um erects cancer.
แล้วก็จะไปเจอ โถงถ้ำ
That's why you use them.
ซึ่งใน ข้างล่างเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะมีปูทองคำ จึงได้ชื่อว่าถ้ำปูคำ ก็เป็นถ้ำที่มีน้ำอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ Go with me คงจะลงไปไม่ถึง ตรงที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปูทองคำ เพราะว่าลึกลงไปมาก ต้องใช้เวลาครับ ส่วนใหญ่มาที่นี่ก็จะมาเที่ยวบูรากูนมาเล่นน้ำ โอ้ เดินลัดเลาะไปตามหิน ปูนนะครับ ลื่นครับ อันตรายพอสมควร ครับจะมีพระนอน และนี่คือมุมมองจากด้านในไปยัง ปากถ้ำครับ ถ้ำปูคำนี่มี ปล่องถ้ำ ปากถ้ำอยู่สองปล่อง ซ้ายและขวา เป็นห้องโถงใหญ่ แต่ต้องระวังครับหินลื่นมาก ค่อนข้างจะอันตราย ลงจากถ้ำปูคำมาโอ้ยเหนื่อยครับมาเล่นน้ำที่บูรากูนกันดีกว่า ฝั่งหนึ่งก็กระโดดน้ำไปนะครับ ข้ามสะพานอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาพลวง เยอะใช่ไหมครับ ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับท้องถิ่น ใครมาวังเวียงก็ต้องแวะเข้ามา พักผ่อน ค่าเข้าไม่แพงครับถ้าไปคิดเงินบาทก็ประมาณสามสิบบาท เต็มอิ่มไหมครับสามวันสองคืนคุ้มค่าการเดินทางครับแต่แหมเหนื่อยครับปีนถ้ำต่างๆเหนื่อยมากก็รายการ Go With Me จะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้แหละครับมานำสู่พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันครับสำหรับวันนี้จบโปรแกรมที่วังเวียงครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายประเทศลาวบ๊ายบายข้างหลังนะคะ แม่น้ำโขง บ๊ายบายนะคะ
ครึ่งสะพานเป็นไทยแล้ว
เข้าไทยแล้วเข้าไทยแล้ว
นี่ตรงกลางแม่น้ำ
ค่ะ